สบายดีพี่น้อง FC ที่น่ารัก ทั้งฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวโตสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่า ในบ้านบ่าวภาพมีไผมาแหน่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เห็นได้ยินเพิ่นว่ามีญาติมาหลายคนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโตสิพาไปเบิ่งว่ามีไผแหน่พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศเด้อพี่น้อง แดดแฮงเลยมื้อนี้ แดดแดดพี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วงพี่น้อง ดกอีหลีวะ มาลุ้นกันพี่น้องว่ามีไผแหน่มาเนาะมื้อนี้ มีหลายคนพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็มาพี้ มาแล้ว ช่างเด่น เสเพนก็มาพี้แล้วพี่น้อง พี่น้อง มีไผแหน่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง แม่
เฮ็ดหยังน้อนี่
กระเจียวเอาอึ่งมาแต่หลัก 6 แก่งกระเบา
โอ้ แม่นหยังนี่แม่เบียง
เจียวเห็ดแหน่
แมงขนูนบ่
แก่กระเทินดอกแมงขนูนแหน่ เพิ่นเอามาต้อนนี่แหละ
โอ้ พี่น้อง แมงขนูนเนาะ เพิ่นไปก้าน
แม่นแหละ เพิ่นไปก้านแหละ ว่าคั่วแล้วก็สิแบ่งซุมโตอยู่
เห็ดเนาะนี่เนาะ เห็ดหยังแม่เบียง
เห็ดบด
เห็ดบด
กระเจียวนี่ก็ยันเพิ่นสิแกงกินบ่
ดอกกระเจียวพี่น้อง โอ้ เขตนี้ก็บ่มีเนาะแม่เบียงเนาะ
เขตนี้บ่ออก
มันออกแถวโคกเนาะแม่เบียง
แม่นแหละ มันเป็นดินดงดินงามทางนั้นน่ะ
เฮาว่าอยู่ได๋ บ้านเฮาพัดบ่มีเนาะแบบนี้เนาะ แมงขนูนก็ยังบ่ทันใหญ่ สังเกตเขาละใหญ่หมดแหละ
แม่น
เบิ่งพี่น้องแมงขนูน
มันอยู่ตามมะขามส่วนหลาย
เฮ็ดหยังกินนี่ แกงบ่
แม่ว่าสิแกงเห็ดนี่กะ
แกงเห็ด
เจียวนี่กะสิแกงใส่กันแล้วมันน้อย ต้ม
โอ้ แกงเห็ดเนาะ อันนี้ขั่วเนาะ
เคยดอกแกงดอกกระเจียวใส่เห็ด
อันนี้ขั่วเนาะแม่เบียงเนาะ
พอเพิ่นมัน ทางนี้มันเคยติ
แม่นแล้วเนาะ แม่เบียงเพิ่นน่ะสิเอาแมงขนูนให้เด้อพี่น้อง โอ้ เอาอึ่งบ่มาให้แม่เบียง
เออ
โอ้ เพิ่นออกไปข้างนอกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพี่น้อง ช่องเพิ่นก็ใกล้สิผ่านแล้วพี่น้อง ส่ำบ่าวโตดแล้วพี่น้อง เห็นเพิ่นเปิดใหม่เนาะ กว่าแล้วพี่น้องผู้ติดตาม เดี๋ยวให้พี่นางเพิ่นขั่วสู่ลูกๆเพิ่นแหละ
เด้
แม่นแล้ว
ทางนี้มันก็
ให้เพิ่นขั่วสู่ลูกๆเพิ่นแหละพี่น้องกินเนาะพี่นาง
ประมาณกันนั่นแหละ
แม่นแล้ว
เอาแมงขนุน
อาเอิงเพิ่นพี่น้อง ได้อาเอิงผ่านแล้วบ่
ยัง
เป็นจังได๋ โอ้ คลิปคือพุ่งเลยเด้นี่
ยังอยู่
โอ้ เพิ่นมาเนาะ มาเยี่ยม มาผู้เดียวบ่เอา
มาผู้เดียว
อ๋อ อาจารย์บ่ได้มาบ่ลูก
มาเวียกแน่
ๆ โอ้ มาเวียกแน่เนาะ
ยืมรถหลานแน่ ยืมรถลิงมา แล้วก็มาหาลุงพันธุ์แน่
ได้แล้วบ่คลิปมื้อนี้ ผู้ติดตามก็สิฮอด 2,000 แล้วเด้ฮะ 1,300 1,400 แล้วพี่น้องเห็นเนาะ
ได้บ่หลายหั้นแหละ
โอ้ แม่นแล้วเนาะ
เอาโยมเพิ่นอยู่กับอาจารย์เพิ่น
อ่ะ โอเค เอา อาเอิงเพิ่นก็ตามมาเวียกเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาเว้าเวียกเรื่องพี่น้องอะไรพี่น้องเนาะ กับพ่อเพิ่น ก็ทุกคนเพิ่นก็ยังบ่สะดวกพี่น้อง เพิ่นก็ยังพากันปรึกษากันอยู่พี่น้อง เล็กน้อยเนาะ แล้วก็บ่าวโตดก็ถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ที่มาก็แม่นอาวเพิ่นนี่แหละเนาะ อาวอึ่ง เพิ่นมาคนเดียวพี่น้อง เอาแมงขนุนมาให้พี่น้อง แล้วก็ดอกกระเจียวเนาะ แล้วก็เห็ดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปบ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโตดก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บายพี่น้อง